ชาเขียวแซ่บอ่ะ เดี๋ยวกูไม่สั่งหรอก
ศิลปินไม่ชอบกินพิซซ่าจะกินข้าวใช่ไหม
กินข้าว
นี่อันนี้ถ่ายเสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วครับ มัน
ว่าอยากมากินพิซซ่าก็เลยมากินก๋วยเตี๋ยว
โอ้ยว่าแต่พิซซ่าจริง ว่าแต่พิซซ่านี่แบบเป็นถาด
ไหน ลองโพสท่าดูก่อน
เด็กเสิร์ฟพิซซ่าสักที่ร้านพิซซ่าใส่เสิร์ฟพิซซ่า
ถ่ายภาพนิ่งนะคะ ถ่ายภาพนิ่งหน้าปกนะคะ อิ่มแล้วเหรอ
อิ่มแล้วอ่ะอยากกินข้าว
อะไรนะ
อยากกินข้าว
อยากกินข้าว
อืม
เดี๋ยวพ่อพาไปกินนะ
โอเค
กินก๋วยเตี๋ยวป่ะ
อร่อยมากไหม
แต่ผมสุดยอดแล้ว
เนี่ยอุปกรณ์การถ่ายทำของเราในวันนี้ฮีทค่ะ ร้อนค่ะ
ร้านในพันอะไรเป็นพัน นี่หันไม่